สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง NBT ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ กสทช.พร้อมเปิดประมูลโครงข่ายโทรศัพท์มือถือ สี่จี พร้อมทั้งเดินหน้าแจกคูปองทีวีดิจิตอลให้ครบค่ะ นายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.กล่าวว่ากสทช.พร้อมเดินหน้าจัดประมูลโครงข่ายโทรศัพท์มือถือในระบบ สี่จี ซึ่งขณะนี้ได้ทำหนังสือถึงหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.แล้ว โดยแบ่งเป็นคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง ใบอนุญาต และคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ สอง ใบอนุญาต นอกจากนี้ยังเร่งรัดให้ซิมในระบบเติมเงินต้องลงทะเบียนด้วย จากที่ปัจจุบันลงทะเบียนไปแล้ว หนึ่งล้านสามแสนเลขหมาย ส่วนที่เหลือจะให้ภาครัฐออกนโยบายบังคับใช้ต่อไป โดยเตรียมจัดทำรายละเอียดเสนอรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง เพื่อเสนอเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้ จากเดิมที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปี ก็จะทำให้เร็วขึ้นเหลือเพียง หก เดือน รวมไปถึงกำหนดให้ประชาชนที่ใช้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านระบบ ไวไฟ ต้องลงทะเบียนแสดงตัวตนด้วยการใส่หมายเลขโทรศัพท์ส่วนตัว ยืนยันการตรวจสอบการใช้งานเพื่อป้องกันทั้งด้านความปลอดภัย ด้านความมั่นคง และการแฮ็กข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น สำหรับการแจกคูปองทีวีดิจิตอลหลังจากที่ประชาชนแลกกล่องรับสัญญาณไปแล้ว สองล้านสี่แสนกล่อง ในปีนี้หากจังหวัดใดวางโครงข่ายสัญญาณได้ครอบคลุม ร้อยละแปดสิบ ของพื้นที่ก็จะแจกคูปองให้ประชาชนทันทีค่ะ ส่วนทางด้านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมในช่วงหนาว ซึ่งเมื่อมีนักท่องเที่ยวมากขยะก็มีมากตามไปด้วยค่ะ เฉพาะช่วงวันหยุดยาวมีปริมาณขยะถึง สิบ ตันค่ะ ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ขึ้นไปพักกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก โดยเฉพาะในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีประมาณ เก้าพัน คน ทำให้มีปริมาณด้านขยะมีจำนวนมากเช่นกัน ทางอุทยานจึงประสานให้องค์การบริหารส่วนตำบลเนินเพิ่มเข้าไปช่วยจัดเก็บ ซึ่งนายเอกพงศ์กุลเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนินเพิ่มกล่าวว่า ปีนี้มีขยะรวมกว่า สิบ ตัน เจ้าหน้าที่ได้นำไปคัดแยกก่อนนำไปฝังกลบ พร้อมกันนี้ขอให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ตระหนักถึงความสะอาด หากสามารถนำขยะไปทิ้งเองได้ก็ควรทำ เพื่อลดภาระเจ้าหน้าที่ และป้องกันไม่ให้สถานที่ท่องเที่ยวเสื่อมโทรมค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะกับสภาพอากาศในภูมิภาคตะวันออกกลางเริ่มมีหิมะตกลงมาให้เห็นแล้ว พื้นที่ที่พบว่ามีหิมะตกลงมาอยู่ในแถบเทือกเขาเฮอร์มอนบนที่ราบสูงโกลันในส่วนอิสราเอลยึดครองไว้โดยหิมะได้โปรยลงมาปกคลุมตามยอดเขาและเริ่มจะจับตัวหนาขึ้นเรื่อยๆซึ่งมีการคาดการณ์จากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาท้องถิ่นว่าในช่วงสัปดาห์นี้ผู้คนในแถบที่ราบสูงโกลันทั่วทั้งพื้นที่ในนครเยรูซาเล็มจะได้สัมผัสกับหิมะแรกกันอย่างจุใจอีกทั้งยังคาดการณ์ว่าหิมะยังตกในซีเรียและเลบานอนด้วยซึ่งทั้งสองประเทศก็จะครอบครองดินแดนที่ราบสูงโกลันอยู่อีกคนละส่วนค่ะ ค่ะและกลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงอีกครั้งในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน